เขาจะเรียบร้อยนิดหนึ่งเขาจะไม่ค่อยผโผผางเจอหมอผีไปผมว่าต้องโดนกสอชอรเรียกแน่นอนีอาจารย์อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่บ้านจ้ะอาจารย์ไม่ได้ออกไปไหนผม,มเห็นอาจารย์ไปได้ทั้งวันในวันนี้เพิ่งกลับมาเนี่ยเพิ่งกลับมาถึงบ้านเนี่ยอาจารย์ไม่เหนื่อยมั้งเหรอมันก็มีบ้างแต่ว่าก็ทํางานอย่างเนาะทางาน ช่วยเหลือคนช่วยเหลือวัฒนาก็ทําต่อได้อยู่ออาจารย์ผมเห็นไอ้หมอนวดอะไรหมอแผนโบราณอะไรสักอย่างเนี่ยมันชอบว่าอาจารย์อยู่อาจารย์เห็นมันแก่แล้วอีกอีกไม่อีกไม่กี่ปีมันก็มันน่าจะจะจะตุยแล้วแหละอีกอีกอีกไม่นานทรงเนี้ยใช่อ่ะไม่ไม่รู้อ่ะมันเป็นพวกหมอแบบแบบท่าหมอทางเลือกแบบเนี้ยแต่มันแต่มันก็จะไม่พูดถึงอาจารย์ว่าไออาจารย์บอเนี่ยผมก็รู้แล้วแหละอ๋อเหรอ มันชื่อช่องอะไรรู้คือผมมองแลวมันเป็นขยะตาอาจารย์คือนึกในใจพวกนี้มันไม่มีอะไรนอกจากความอิจฉารีษสยาเขาอาจารย์อืไม่ไม่เห็นไม่รู้ต้องส่งให้ดูไม่รู้เหมือนกันคนตามน่าจะยังไม่ถึงหมื่น,นะอาจารย์อืคอคือพวกเนี้ยพออาจารย์ไปตอบโต้มันปั๊บนะมันก็จะมีแสง<อ>เจอม,มาบ่อยอาจารย์คืออย่าให้ราคามันเหมือนเป็นพวกเห็บหมัดพวกเนี้ย พวกเห็บพวกมัดเคเจอคนแบบนี้เยอะมากเลยอาจารย์ผมอะแล้วอาจารย์แล้วอาจารย์จะบวชเมื่อไรอาจารย์สิ้นปีสิ้นปีบวชที่อุดรเหรอใช่อุดรอาจารย์บวชแน่นอนใช่ไหมอาจารย์เนี่ยใช่ตามเหตุตามเหตุเขาไม่มีเหตุอะไรมาก่อนนะไม่มีมงไม่มีหมายอะไรมาก่อนนะอาจจะมีอาจารย์อาจจะมีหมายอาจารย์ถ้ามีหมายก็ต้องเลื่อนออกไปนะ แลวอาจารย์โดนหมายมางอยังไงก็หมายเหรอคือเขาว่ามีแจ้งมาว่าจะมีหมายมาแต่บอกว่าถ้าหมายมาก็ไม่ต้องตกใจก็ให้แค่ไปรับทราบข้อเก่าหาแค่นั้นเองอาจารย์ผมมาเจอบ่อยมากเลยนะเรื่องเรื่องหมายอ่ะเจอบ่อยมากเลยเหรอแต่อาจารย์เนี่ยหมายเยอะแน่หมายหัวแต่ว่าไอ้หมายสารไม่รู้แต่หมายหัวอาจารย์โดนเยอะแน่เออมีคนบอกอยู่นะว่าอาจารย์โดนหมายหัวเยอะก็ไม่รู้ใครหมายหัวนักหนานะ อา้าวอาจารย์ไม่น่าถามไอ้พวกบรรดาหมอนดูร่างทรงไอ้พวกพระนอกรีดเนี่ยอาจารย์ผมโดนมาก่ออแล้วอาจารย์พวกเนี้ยโอโ้มันมีอิทธิพลนขนาดเลยเหรออาจารย์มันไม่มีอิทธิพลอ่ะพวกเนี้ยมันเวลามันไปสอนลูกศิษย์มันอาจารย์ที่ผมรู้มานะเวลามันขึ้นเวทีสอนลูกศิษย์พวกนี้มันเห่าอยู่ยในกระดองมันก็จะบอกลูกศิษย์เฮ้ยตัวเนี้ยเลวยัางไงาชั่วยัางไงาแต่ไม่เคยพูดถึงชั่วของตัวเองอาจารย์อื เหมือนเขาด่าเราอย่างงี้นะให้คนอื่นฟังใช่แล้วก็ผมมาเคยเจอลูกกกลูกศิ์ของหมอคนหนึ่งอ่ะไอ้คนนี้มันก็ไม่ชอบอาจารย์ด้วยแล้วมันก็ไม่ชอบผมหรอกมมันขึ้นเวทีเลยเพราะว่ามันสอนวิชาพวกหมอดูอ่ะแล้วมันก็ด่าผมอยู่บนเวทีเวทีเลยพอดีมันมันไม่สะเทือนถึงหูของอาจารย์อาจารย์เขาจะไหมคือผมเจอคนแบบแบบเนี้ยเยอะอาจารย์เออ ผมอ่ะผมน่าจะเจอมาก่อนอาจารย์นะใช่สีคกรับอปลาอยู่ในวงการมาก่อนเนาะโหยสมัยทัวลงเลยอาจารย์สนุกมากผมอะ่ะ <laughs> มวคนเดียวเ <laughs> ลวอาจารย์โหยอาจารย์เข้ามาเนี่ยไอ้พวกเล่นงานโหยอาจารย์แบบเอฟซีอาจารย์แบบ FC, าารยปกป้องสมัยก่อนผมคนเดียวเลยอาจารย์เพจก็ไม่ได้เป็นกับเขาเลยไม่ได้เคยเปิดเพจเลย uh huh. เราก็เลยไม่รู้ว่าเรามี FC, เอฟซีหรือไม่มีเอฟซีเพราะผมไม่เก่งเรื่องโซเชีย huh. ลก็ช่วยคนอย่างเดียวโหยไปเจอทัวลงโหยมัน,ม,นมันสมบัวแบบ จะเล่นงานเราไม่ได้อาจารย์อืมแต่สุดท้ายก็พรเนี้มันก็แพ้ภัยตัวเองแล้วผมก็ยืนมายู่ทุกวันเนี้ยอเืเพราะผมมั่นใจว่าผมไม่เคยไปหลอกเอาตัางใครอาจารย์อืมมันก็เลยอยู่ได้เนาะครูอาจารย์แต่ว่าถ้าหลอกเอาตัางใครแป๊บเดียวอาจารย์ในพวกเนี้ใช่ใช่ใช่จริงเนาะแป๊บเดียวก็ตกถูกต้องอาจารย์แต่ตอนนี้มันก็มีเพราะกัะแนงกะแนงอาจารย์เยอะนะ แต่าผมก็ชอบไปสอบม,มันกันอาจารย์ใช่ไหมอันนี้ไม่ไม่รับรออาจารย์นะ <S 1> <1> <S เห็นไหมเดี๋ยวนี้เรตติ้งตกพุ่งนี้มันไร้สาระมาก,กา <S 1> <1> <S อาจารย์เอออ้าวอาจเดี๋ยวผมต้องปิดท่านลมก่อนเพราะว่าผมว่าผมเจอผมเจอพลังงานบางอย่างในอาจารย์เข้ามาเนี่ยจะยิ่งสักวดิชาอาจารย์วดรับนวันสการค่ะท่านอาจารย์เบีย อีกช่องหนึ่งไปเชิญใครมาเมื่อตื่นมองอะไรไม่รู้เรื่องเลยจานเมื่อกี้คุยังมีถาจานอยู่นะไม่ต้องยิ้มเลยก็โลนิสัยเธอเน่อาจารเบียเจ้าขาใครมีใครเขาบริจาคช่วยทําบุญไปฉงไปฉายอะไรไหมคะส่องไปที่หน้าอีตาคนนี้หน่อยได้ไหมคะอาจการรายการน้ยิ่งคุยยิ่งตื่นหรือไม่เห็นลึกเลยอ่ะรายการอะไรนะก็ไต้องถามค่ะอาจารเบียเขาไปมาแล้ว เขาบอกยิ่งคุยยิ่งรักมีเธอเท่านั้นแหละไม่ได้คิดใจอะไรอีกเขา <laughs> ถ้าผมไปอ่ะก็ถื่าชอเรียกอาจารย์แน่นอนเขาก็ไม่ให้ไปเราอยากจะมาพูดเรื่องผีสางอะไรต่ออะไรโกหกพอกลมอาจารย์เพิ่งรู้ว่าผมโกหกหรืออาจารย์เขารู้ว่าตั้งนานเลย <laughs> อาจารอาจารย์เบียร์คะเรี่ยงว่าเรามาถึงจุดที่ต้องนั่งคุยกับคนปราผีแล้วเหรอคะเพื<ฟ>่อาตลอดีนี้เราก็รู้ว่าเราไม่มีผีไม่เชื่อแหมอาจารย์มาปากดีบอกไม่มีผีอาจารย์เบียร์ผมชวนเขาเนี่ยไปหลายรอบแล้วปากดีเด็กเด็เด็เดจะถึงเวลาอ้างนูน่นอ้างนี่นั่นเยอะ<ร>อ่ะกูไม่ไานคกูคบอกคูไม่ไปเพราะผีไม่มีก็ลองสักตั้งแม่อาจารย์แ้่ถามอาจารย์เบียร์เสีผีมีเหรอ ถ้าอาจารย์เบียร์บอกว่าผีมีฉันเอาตลิวฟาดเลยเอ้าอาจา์ขมขูนะเขาจะไม่ขมขูเบียร์เขาก็จะเอากระถนเพี่ยนอยู่ทั้งวันไม่เห็นเขาขมขูใครเลยน่ารักแหมอาจารย์นี่ลายมาตรฐานเหมือนเดิมนะอาจารย์อาจารย์ผมไม่เจออาจารย์มานานแล้วเนี่ยผมว่าอาจารย์น่าจะขาดของกว่าอาจารย์เพี่ยนคิดถึงหมอปลามากเลยอะค่ะแต่ผมไม่เคยคิดถึงอาจารย์เลยนะ ปากพูดอะนะหน้าก็ดำนะจิตใจยังพูดปลดโกหกตวัวเองคิดถึงฉันจะไตยหาแต่ไม่กล้าพูดกลัวเมียรู้ใช่ไหมล่ะ <laughs> <laughs> อาจารย์เมื่อวานผมไปอ่านรายการของช่องเจ็ดมาผมก็พูดถึงรายการอ,อาจารย์เลยนะรายการอะไรก็ไม่รู้ยิ่งคุยยิ่งตื่นอะไรไ,ไปช่องเจ็ดมีใครก็เชิญแก่ยาจาผมดังนะครับผมขอโทษผมดัง เช่นนั้นฉันได้หลอกคนไปดูป่าผงป่าผีมีผีตรงนั้นมีผีตรงนี้เอจานผมไม่เคยหลอกใครไม่เหมือนใครบางคนน่ะหลอกยั่ยงยมมาทูดอ่ะแปลว่าอาจารีอเบียดูสิตายแล้วหมอปลาทำไมถว่า,าจาเบียขอโทษเขาเดี๋ยวนี้นะผมไมไ่ว่าอาจารย์เบียผมว่ามีคนบางคนเ <c oughs> อฟพีพยานยวเขาลุงตอบนะหมอปลาขอโทษอาจารย์เบียดดูนี้หมอคนคนนี้อาจารย์เบียอาจารย์เบียกอาจารย์ิ่งศักดิ์เเคยไปสัมภาษณ์ด้วยใคร ผมกยมาบาลก็าคุยกับยมาบาลได้ผมไม่ได้เป็นแบบแบบแบบนั้นเนี่ยหมอปลาฉันน่าเป็นคนหนึ่งนะที่ฉันจะบอกว่าฉันนั่งทางานแต่ฉันสัมภาษณ์คนทุกคนฉันรักคนทุกคนและฉันก็จะไม่เอออหอหมกแล้วถ้าเธอนั่งว่าคนนู้นนั่งว่าคนนี้ว่าเราคุยกันแล้วต้องไม่พลาดพิงบุคคลที่สี่อ่ะแต่รับหลังอาจารย์พินทาทุกคนผมเคยไปคุยกับอาจารย์มัแแล้วอาจจะเบียร์ค่ะ พวกเรานะคะจิตใจประเสริฐเราก็ต้องมาเจอกันอาจารย์เบียร์บอกว่าสีเสมอกันเราต้องมานั่งคุยกันฉันว่างานนี้กูไม่เชื่อแล้วแหละยั่ไม่ทำบุญมาพบไหนต้องมาเจอกับอีหมอปลาเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คืออาจารย์ยี่สักป่วยจริงเหรอถ้าฉันไม่สบายอยู่เนี่ฉัน ไม่สบายแต่ปากยังแบบกันๆเหมือนเดิมเลยนะไม่คือถึงวินาทีสุดท้ายเด้งก็ต้องสู้ยิบตาค่ะสารสีความคาามยถามหน่อยอาจารย์คือเป็นร้อนในั้างไหมอ่ะปากจะเป็นเนี้ยแม่ตอนนี้ฉันกาลังคอแห้งแล้วก็แล้วพอเป็นอาจารย์ก็ก็พูดอยู่แบบนี้เหรอฉันจะบอกกับอาจารย์เบียว่าฉันก็ฟังอาจารย์เบียรนะหมอปลาฉันมีความรู้สึกว่า ลายคนก็ห่วงฉันว่าฉันไม่ควรกินน้ำองุ่นเยอะใช่เน,นี่ยหยุดมาได้สักป,ประมาณเกือบจะอาทิตย์นะฉันไม่สบายตลอดเลยอะ่ะฉันคิดว่าเนี่ยวันนี้ฉันจะกลับไปซดน้ำองุ่นอีกสักครึ่งกลมอาจารย์ไม่ต้องซดอาจารย์เนี่ยก่อจะตุยเนี่ยต้องทรมานอีกนานอาจารย์ไม่ต้องทอรเลยเนี่ยครูว่ามึงอะชอบผีมากนะตอนเนี้ยผีชอปากมึงเนี่ยหมอปลาเนี่ยมีปากเนี่ยมีผีเป็นประช้าเลยเนี่ยอาจารย์เดีย อาจารย์เบียถ้าอาจารย์ยิ่งสั่งไปอะไรไปอาจารย์เบียไม่ต้องไปเยี่ยมนะอาจารย์<อ>ต,ต่องทรามานมากกว่านี้เชื่อผมม<อ>ันมีอครก็จิตใจไร้กาบนั่งแช่งคนแบบนี้หรออาจารย์เบียคบมันได้ยังไงอะอาจารย์อาจารย์เบียผมไม่ได้แช่งอาจารย์ยิ่งสั <ๆ S 1> ่งเวรคมเกยเยอะแกว่าคนไว้เยอะแล้วก็ว่าแบบตีปากตีคำด้วย เราจะคุยกันเรื่องอะไรเนี่ยดิ้นไปดิ้นไปก่อนละกันนะคะดิ้นหนาคุณผู้ชมที่นั่งอยู่ตรงนี้ละกันเอ๊ะอาจารย์รู้สึกน้อยใจเป็นึหมือนกันหรืออาจารย์อ๋อฉันไม่ได้น้อยใจหรอกแต่ฉันไม่ได้เห็นว่าฉันกเราต้องนั่งคุยเพื่อประโยชน์อะไรเดี๋ยวของฉันคนเยอะไหมไอ้ดินรบกวนหน่อยนะคะบรรดาเอฟซีนะคะเอออาจารย์เบียหมอปลาฉันมีเรื่องจะปรึกษาละอันนี้แบบด้วยความเป็นมิตรนะอาจารย์เบียเดี้นโดนโดนปิดแอปอีกแล้วอะอ้าว แล้วช่องนี้ก็ก,ก,ก็ไร์สดอยู่อ่ะช่องไหนนี่งไงช่องอาจารยิ่งสัตว์ฟู้ดเนี่ยอันนี้ฉันก็นั่งคุยก้าว่าแจมกับอาจาร,รย์เบียรได้แต่ฉัน<อ>นั่งร้อน่ไมาไม่ได้ไม่แสดงว่าเพราะติดตาก็ไปพูดอะไรอ่ะอาจารย์ฮะทิกต็อกมันบอกบางมากอาจารย์แล้วต้องทํายังไงอ่ะมันประมาณหนึ่งอาทิตย์ไม่เหลออาจารย์โอ้ยฉันโดนบ่อยมากเลยโดนแม่งเกือบทุกอาทิตย์เลย อาจารย์ก็แก้วิธีอาจารย์ก็เปิดได้หลายช่องเาจา,า,านต้องทำยังไงอะเปิดอะไรช่องตอนนี้ฉันเปิดอีกช่องหนึ่งก็มีคนดูแค่พันเดียวใช่ามาแรกแรมๆมันจะเป็นอย่างนั้นคนมันจะน้อยอาจารย์เบ<ม>ียร์หมอป่าตัวช่วยฉันหน่อยสิเธอย,ยังขายปลากระป๋องอยู่ป่ะเลิกขายแล้วจานทําไมอะผมจะทําน้ําหอมขายแล้วจานอ๋อกูว่าแล้วกินแล้วขี้แตกใช่ไหมรูกจานกินน้อยปยาราบายกินมากปัญญาถ่ายจาน อ๋อเหรอว่าจะขายน้ำหอมอะไรน้ำหอมกลิ่นอะไรกลิ่นน้ำมันพรายจานอาจารย์เบียเป็นยังไงเราจะคบกับมันไหมอาจารย์ถ้าไม่คบกับผมเนี่ยผมบอกเลยคิดผิดจานอ๋อจะขายน้ำหอมกลิ่นน้ำมันพรายใครจะซื้อมันเป็นมงคลที่ไหนแล้วอาจารย์เบียน้ำมันพรายต้องไปลนจากคางอาจารย์ยิ่งสากด้วยแล้วมันจะขายดิบขายดีมากผมบอกเลย จร,จริงจริงอาจารย์น้มันพลายอ่ะตามสูตรอ่ะเขาจะต้องให้คนตายก่อนแล้วก็ตายทั้งกลมอย่า ก็ตอนนี้หุนอาจารย์ยิงสักมันก็เหมือนแบบนันอยู่แล้วออทอดนะฉันยังไม่ตายเลยนี่กูยังเฮี้ยนแค่นี้นะถ้ากูตายนะ้ำมึงตายคนแรกเลยหมอปลาก้อนี้งไงผมจึงอยากได้มากเลยอาจารย์อาจารเบียรช่วยหนูหน่อยสิคะหนูให้ความรู้สึกว่าหนูเป็นคนเดียวที่ดูบอบบางแล้วโดนหนูโดนลังแกต่อหน้าต่อต,อตา,าค่ะอาจารเบียร่ะโอ้อาจารย์มีกระถน r ไหม เขาพี่ตะหลิวนะนี่แต่เขาพี่ตะหลิวเมื่อกี้เจ้ตะหลิวสัตอาจารย์เบียร์เนี่ยอาจารย์อาจารย์เบียร์ถ้วยเนี่ยคนทุกคนนะเขาก็มีอุปกรณ์เป็นสัญลักษณ์นะอาจารย์เบียร์เขาก็มีกระโถนอาจารย์ยิงศักด์ก็มีตะหลิวตต้แต่คนบางคนนะมีไม้เขี่ยศพอาจารย์ผมมีคอนผมซัดหนักเลยผมบอกก่อนทำไมเหรอคะคอนจะทำอะไรตอกตะปูเหรอ ผมเป็นค้อนปอนาจารย์ผมบอกเลยบ้าอาจารย์มีสาร,ระพะภูไหมบ้าอาจารย์เบียร์มีไหมมามึงแน่จริงมึงก็มาทบสาร,ระพะภูมิบ้านกูสิจะได้ตำรวจจับมึงทำลายทรัพย์สินกูอาจารย์แชร์ด้งยมา,มาสิมึงแน่จริงมึงมาสิเดี๋ยวผมไปอาจารย์แชร์มาดิเด<ๆ>ี๋ยวผมไปอ่ะมึงมาสิมึงมาสิกูจะเรียกตำรวจมาจับง่ามึงเข้าคุกเลยแค่เงียบ์กับประกันมึงเแหละจานแชร์มาสิสาร,ระพะภูมิมันทรัพย์สินของฉัน แต่มันมันีนเทพเจ้าฉันมีคุณตาคุณยายผู้มีพระคุณปกปักรักษาชีวิตฉันอยู่ในสารพระภูมิอย่างสงบไหวเช้าไหวยเย็นอีนนี่จะ,จะมาทุบได้ไงยะ ไม่น่าเชื่อ,อะนะอาจารยิ่งศักดิ์กับใครๆค,ค,คิดว่าอาจารย์เก่งบางอย่างอาจารย์ก็ปัญญาอ่อนเป็นเหมือนกันนะนี่คืออย่ามาดูถูกชนียะมันเป็นสิทธิที่ส่วนบุคคลฉันยะชินจะเคารพนับถือเรื่องของฉันกูก็ไม่ได้เอาเงินมึงไปซื้อสารพระภูมิกูออกเงินเองจะทำไมออกูก็ไ,ไหว้ไ,ววไหว้น้ว้าไหว้หนวันเนี่เงินกูกูไม่ได้เอาเงินมึงจริงเหรออาจารย์น่าสบายตอนนี้อาจารย์ของคืออาจารย์เนี่ย ใครไม่คเคยนะจารย์ของขึ้นมาดูเลยจารย์เนี่ยหมอปลาเธออย่ามาบูลลี่ฉันเสกเธอจะไปนั่งทุบสารเธอจะไปป่าผีมันก็วิถีของเธอฉันจะนั่งไหวของฉันก็เรื่องของฉันมือกูนี่จานไหวใครอ่ะเอาไหวสามพระภูมิจะทำไมแล้วคลใครอยู่ในสามพระภูมิอะเทพเจ้าเท<ส>พเจ้า<ส>ปัญญา<ส>อา่อนขนาดนั้นเลยจารย์่เรียกว่าเทพเจ้าที่อาจารย์บูชาปัญญาอ่อนมากนะ ไปอยู่ในสารพระภูมิน่าสงสารเทพเจ้าบราจารย์อิ่งสักดจริงเลยคะ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก่อนกลับบ้านฉันจะยกมือไหว้บอกท่านว่าคืนนี้ไปหักคอมืออินี่ปากเสียพร <sk r isa> ุ่งน,นี้มึงเป็นศพนะหัวมึงหมุนได้เลยไม่เชื่อมึงใครดูเดี๋ยวจะไปบอกท่านหักคอมึงผมว่าเทพเจ้าอาจารย์มาไม่ถึงบ้านผมหรอกอ่ะมึงแชร์โลเคชั่นมาสิเดี๋ยวท่านก็ไปไถูกบอกให้เทพเจ้ามึงเจ่งไม่ใช่เหรอบอกเทพเจ้าเนี่ย เนมือของมาเลยบอกเลยาอาจารย์อาจารยเบียขาเขาไม่ควรเอาสิ่งที่พวกเราเคารพบหรือศักดิ์สิทธิ์เป็นการส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอามาบุลลี่แบบเนี้ดิ้นเสียใจอะครับอาจารย์อาจารย์เบียอาจารย์เบียวอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยแกนี่หนักกว่าดารานะดาราแบบมีร้อยแปดแล้วเพียนอาจารย์น่าจะเป็นพันเรื่องเพียนนะอาจารย์ย อาจารย์เบียร์ลองตอบเขาไปสิสิคะเรารู้จักกันมากกว่าพวกเราไปรู้จักเขาอาจารย์เบียร์บอกเขาไปเลยวาเนี้น่ารักแค่ไหนน,านา่นารักน่ารักเห็นไหมผมน่ารักตรงไหนผมถามาอาจารย์เบียร์เนี่ย <laughs> เด่นแล้วกวนนะคะท่านบรรดาเอฟซีที่นั่งดูเราวันนี้นะคะเรายังไม่ได้เริ่มอะไรเลยที่มันจะเป็นธรรมงธรรมะ <laughs> เด่นต้องขจัดรังควานแล้วก็ล้างลาคีา <laughs> แถวนี้ก่อน <laughs> เราถึงจะพูดเรื่องดีๆกันนะคะ สาจานผมบอกนะไปบ้านหลังไหนบ้านหลังนั้นมีฟราร์มสุกอาจารย์จริงเหรอจริงจริงจานแต่ก่อนจะคุยเรื่องอื่นนะหมอปลาฉันถามหน่อยสิลูกที่เธอเลี้ยงไว้ตอนนี้เขาสุขภาพดีขึ้นไหมหลังผ่าตัดจานดีขึ้นมากเลยวันนี้น้องอเขาไปไปผ่าตามาแล้วก็เหลือไอ้ตรงเข่าอาจารย์เพรามันเป็นพังผืดติดเอ ก็ระยะตรงจุดหลักๆก็คือตรงเข่าอาจารย์สองข้างเดี๋ยวเขาก็จะ,ะดีขึ้นน,<อ>น,นะให้เดินได้ใเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกุ้มมามาให้อาจารย์ดูเนี่ยอยู่เนี่ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนเรานั่งคุยกันก่อนเดี๋ยวไปรบกวนครเขานอนก่อ<ห>นไม่ได้นอนน้องเล่นอยูอ๋อประเดี๋ยวก็ได้อาจารย์เบียร์ยืนยิ่งจะพูดแบบนี้นะคะในในในความในความชั่ว มีความดีในความดำก็จะมีความขาวหมอปลาเนี่ยที่จริงบางคนนะักเกียตะเกียรเด่นมองหาอะไรดีไม่เจอเลยแต่พอเด่นเห็นเขามีเมตตาแล้วก็เลี้ยงดูเด็กแล้วก็จิตใจเด่นมีความรู้สึกว่าออเด้นต้องมองหมอปลาเขาละเอียดขึ้นแล้วเด้นจะมองเห็นสิ่งที่ดีเด่นว่าเด่นพูดแบบนี้ถูกไปคคะอาจารย์เบีย ดีเลยดีเลยนี่เป็นคนมีจิตใจเมตตานั่นแหละสิเพราะฉะนั้นเขาจะมาว่าเดียนว่าเดียนเป็นคนร้ายอย่างนั้นปากอย่างนี้ในความเป็นจริงเดียนมองเห็นเขาดีดีเขายังไม่เห็นเดียนเลยอะค่ะอาจจะเบียดโจขาอันนี้เรื่องตอแหลและส่วนดูไม่จริงใจเลยอาจารย์อาจารย์เบียว่าคนสูงอายุแบบนี้อาจารย์ไม่บาปเลยครับอาจารย์อันนี้ด่าต่อกิเลตฐาไม่ได้ด่าอาจารยิ่งสัก <ด>ฉันจะบอก<า>ให้ฟ <ดา S 2> ังนะ <c oughs> อาจารเบียร์หมอปลา,ถ,า <c oughs> ถ้าคนเราคบกันดีๆเขาจะไม่มองว่านี่คือว่านี่คือด่า ครับเด่นมีความรู้สึกเดยนมองข้ามคํานี้ไปอาจารย์เบียร์ก็พูดอะไรอยากต่อให้เขาแรงกว่านี้เดนก็ไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นความแรงเพราะเรามีความรู้สึกเราสีเสมอกันใช่ไหมคะอาจารย์เบียร์ไหมบาค<ต>มงคนนะอีพวกทําบุญไม่เท่าพวกเราพูดอะไรไปเ็าจะมองว่าพวกเราไปด่าเขาอย่างนั้นเองน้ออาจบีย์นะ <c oughs> อาจารย์น่าจะเป็นมีความรักช่วงวัยทองไหมอาจารย์ แล้วกูวัยทองอะไรเจ็ดสิบห้าแล้วกูวัยสำลจแล้วไม่ไม่กล้าพูดถึงเรื่องอายุงนาจารย์ให้อาจารย์พูดเองไงก็ไม่เป็นไรฉันก็เจ็ดสิบห้าแล้วจะทําไมจานนี่อาจารยุยุบัาออกเพื่อนเหรอทาไมแล้วนี่วริมกัมอาจารย์เมียมันรุ่นไม่รุ่นนะจารย์จะไม่อยากบอกได้อีหมอป่ามึงอัรุ่นลูกกูยังได้เลยนะห้าแล้วนะมึงเท่าไหร่ห้าสิบไม้ถึงยัง ผมไม่ถึงสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนะอาจารย์อุ้ยตายหาหนมานแก่มากมเลยนะเนี่ยย์ตกใจขอโทษเอาอุทานแรงไปขอโทษค่ะอาจารย์ผมไม่ใช้เครื่องสปางผมตา,ากแดดผมไม่เหมือนอาจารย์นี่ต้องมีคนอต้องออต้องมีคนแต่งหน้า นี่หนะ้าฉันปกติผมฉันก็เนี่ยดูสิไม่ได้ทําอะไรเลยก็นั่งฉันมีความรู้สึกว่าฉันต้องนั่งคุยเรื่องของธรรมะอยากสนทนาธรรมอยากคุยดิ่นจะต้องเป็นคนที่ไม่ไม่ประดิษฐ์และไม่ปรุงแต่งจิตใจคิดยังไงเขาพูดแล้วดิ้นใส่สู้ดิ้นบริสุทธิ์มากเลยดิ้นถึงมันน่าดูสีใส่เสื้อสีขาวเลยจะไม่ทําให้ตัวเองดำดำแบบนั้นนะไอ้ดำไปทั้งหน้าชา,าแป้งอะไรดำจังเลยอะ่ะผมจะบอกให้คนดำเกิดจากสวรรค์นะอาจารย์อย่าอาจารย์ขาวเกิดจากนรก อาจาร์เบียเพราะว่าอาจาร์เบียเข้ามาจากนกรกระถุกตายมอปลาทำไมถึงว่าอาจาร์เบียอีกแล้วมาให้อึกเว่า <laughs> พราะว่าคนดําอ่ะสวรค์แดดมันเผาฝ่าจะเกิดได้แดดมันเผาจนตัวดําส่วนคนขาวดําดินมาเกิดก็คือนรกไงการอาจาร์เบียช่วยช่วยบอกอาจาร์เบียเขาดด้นสงสารจังเลยอะ คนบางคนเกิดมาใกล้นะไหว้พระไหว้เจ้าเข้าวัดทำนนทนทำนี้ป่าผงป่าผิดแต่ทำไมอะจิตใจเขาไม่สะอาดเลยทย่ <c oughs> สงสารอะตอนนี้กำลังสงสารตัวเองอยู่เนี่ยที่ต้องมานั่งฟังอะไรห <c oughs> <c oughs> มอปลาหมอปลาฉันถามหน่อยสิอันนี้เรื่อง <c oughs> เรื่องของน้องอะอันนี้ขอประท้าทวอาจารย์เบียเราถามสาระทุกสุขดิบห <c oughs> มอปลาได้ได้ระหว่<ม>างนี้เราเพเพเพเเอาเอาเด็ก เอาเด็กมามาช่วยเลี้ยงดูฉันคิดว่าอันนี้ฉันคิดเองนะถ้าไม่มีไม่ม,ไม,มีไม่มีฟ้าแล้วก็ไม่มีเธอนะฉันมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้จะไปอยู่ตรงไหนและฉันก็คิดว่าเธอสองคนก็ไม่มีลูกแล้วทําไมเธอต้องมารักเขาผูกพันเขาทําทุกอย่างอดหลับอดนอนฉันมีความรู้สึกว่านี่คือเด้นพูดไปจะว่าเด้นงงไงหรือเปล่าเย็ว่ามันคือลิขิต มันคือฟ้ามันคือสวรรค์ส่งมาให้เป็นของขวัญในการสิ่งที่เธอทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนอื่นผมเชื่อ <c oughs> อาจารย์ผมเชื่อว่าเขากับชาติมาเกิดอืมคืออาจารย์เบียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์อันนี้ยมันมีอยู่วันหนึ่งนะอาจารย์ผมไปช่วยคนที่ระยองผมก็บอกเขาว่ากันก้าวหนูเป็นใครมาเกิดลูกทำไมพ่อกับแม่จา๋าถึงรักหนูได้ขนาดนี้คือนั้นอาจารย์เบียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ ผมฝันว่าเขามาบอกผมว่าเขาเนี่ยเป็นคนจังหวัดน่านมาเกิดใครพูดอ่ะตัวของลูกสาวในความฝันน่ะพอตื่นนอนเช้าผมก็ถามแฟนถามว่าฟ้าหนูเคยมีอะไรอยู่ที่จังหวัดน่านมังไหมเคยมีแฟนอะไรอยู่ที่จังหวัดน่านมังไหมนางหน้าเสียนางไม่ตอบผมสักพักอาจารย์นางก็ไปคุยแอบคุยกับน้องสะพ้าย ว่าหมอปลาฝันแบบนี้นางก็บอกว่าสมัยที่นางเรียนอยู่มอช,อชเชียงใหม่เนี่ยนางมีแฟนที่เป็นผู้หญิงด้วยกันอยู่ที่จังหวัดน่านแล้วพอนางเลิกกับแฟนานางเนี่ยผู้หญิงคนนั้นน่ะก็มีการผูกคอตัวเองเนี่ยอาจารย์นั่นคือของผมนะนั่นคือไอาชาติที่ผ่านมาแต่ทวนก่อนชาติเนี่ย มีวันหนึ่งอะแฟนผมมาก็ไปเฝ้าน้องหน้าฮอไอซียูที่โรงพยาบาลศรีราดแล้วก็เหมือนขึ้นลับขึ้นตื่นอนาจารย์นางบอกว่าถึงนี้นางเห็นเนี่ยคิดว่าพี่พศเนี่ยพี่พศอานนท์เนี่ยทำไมต้องกํากับหนังแบบน่ากลัวจังเลยซึ่งในหนังน่มันเป็นการลบกันมีการเอาดาบมาฟันกันซึ่งตัวนางกับกันก้าวเนี่ยเป็นผู้ชายแบบชายรักชายส่วนผมเนี่ยเป็นนักบวช ส่วนการกำลังเนี่ยเป็นนักลบทีเนี้ยในความรู้สึกที่นางเห็นเนี่ยไอ้กันก้าวมันเป็นคนที่มุทะลุแล้วมันก็พาคนเนี่ยไปเสียชีวิตมากมายมีการเอาไฟผงไปเผาเอามีดฟันฟันแทงแล้วออตัวกันก้าวก็บอกว่าเขาอะจะเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเขายอม <c oughs> เขายอมเป็นแบบนี้ทุกอย่างอาจารย์ ผมเลยเชื่อเรื่องสิ่งที่เราเคยทํามาก่อนหน้าเนี้ยแล้วมันตามมาผมไม่รู้นะวันนี้ผมเป็นทาาของม่าอาจารย์เขาเขาต้องดื่มนมครั้งแรกก็คือหกโมงเช้าแปดโมงทุกสองชั่วโมงเลิกตอนเที่ยงคืนคือแบบเราทนุถนอมของหม่กแล้วก็ทานข้าวยัง <c oughs> ไม่ได้เหรอไม่ได้อาจารย์เพราะว่าเอน้องอะต้องให้อาหารนมาาาทางสายแล้วเมื่อไหร่เขาจะทานเองได้ล่ะ ยังอาจารย์คือตอนนี้เราพยายามฝึกให้ให้ให้เขาเคลียร์เพราะน้องมองไม่เห็นอาจารย์อถ้าน้องมองเห็นอาจารย์เราก็สามารถที่จะบอกเขาได้มองไม่เห็นก็อยู่ในโลกมืดครับอาจารย์อืแต่เขาก็จะจําเสียงผมเสียงแฟนผมและเสียงคนใกล้ตัวแล้วทีนี้เขามีโอกาสจะเห็นจะเห็นไหมเนาะ โอกาสมีไหมตอนเนี้ยไอ้ไอ้ซีกหนึ่งอ่ะหมอเขาบอกว่ามันมีแสงแต่ภาพเนี่ยหมอเขาไม่รับประกันมันนี้ก็ไปผ่า,<ม>าได้ไหมบริจาคดวงตาไม่ได้ครับจานมผมเคยบอกทุกทุกคนอ่ะจะมาบริจาคดวงตาเพราะว่าถ้าบริจาคได้ผมเนี่ยจะให้เขาเองไม่ต้องไปเบยียดเยียนใครเพราะผมตั้งสื่อสื่ปาผมไม่เสียรายชีวิตผมแล้วผมจะให้เองเออ,อใช่นะอยู่ไปก็เท่านั้นแหละหมอปาน่ะจริงอาจา์เพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมช่วยคนมาเนี่ยผมก็อยากรู้ว่า พอเราไปอีกพบคุมหนึ่งเราจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว,ว่าผมไม่ตบน,นรกเหมือนชาญยิ่งศักแค่นั่นแหละอาจาร์เบียอาจารเบียคะอันนี้เดนพูด,ดเยนพูดตรงเลยใช่จบเหมือนจะดีแล้วเราก็อุตส่าห์พูดดีๆนะทีนี้ก็หกักมุมงต้อลงนรลกเหมือนเดิมพี่บอกนะเนี่ยคุยกัอีหมอปลาเนี่ยดีๆต้องไม่ได้เกินสามนาทีเลย